ครับสวัสดี FC นอตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์นอตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์นอตตี้พารวย เมื่อวานนี้องค์ย่ามานะครับ องค์ย่ามาเนาะ ก็เสด็จมาประทับณตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์ได้ทำการเบิกเนตรเบิกทรัพย์แล้ววันศุกร์ที่แล้วลาวพัฒนาเราเข้า3ตัว ก็คืออะไรนะจำไม่ได้659เหรอ695แล้วก็บนล่างด้วยนะครับ ก็ ปังเฮงกันวันนี้ อาจารย์อยู่ที่บ้านครับ วันนี้อาจารย์ไม่ได้รับแขกนะ อาจารย์เหนื่อยนะครับ ก็ อาจารย์ก็จะมาให้แนวทางนอย แล้วก็ลาวพัฒนากันต่องวดประจำวันที่3 เมษายน 2566 สงกรานต์นี้ใครจะส่งน้ำปู่ย่าก็เดินทางมาได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 เราจะมีส่งน้ำปู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่เนาะอยากเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่าย แล้วก็ มาปุ๊บ นะครับ ก็จะมีวิธีส่งน้ำวันที่ 16 นี้จะมีหมอลำด้วยนะครับ มา 16 ช่วงบ่าย 3นี่จะเป็นวันไหลสงกรานต์นะก็ขอเรียนเชิญใครจะมาส่งน้ำอาจารย์ป่าแป้งอะไรอนุญาตนะครับอ่ะโอเค ฮานอยวันนี้เด่น 2 ฟัน 2 รูด 2 วิ่ง 2 นะครับ 2 4 2 8 4 8 2 2 2 5 2 1 ฟังอีกครั้ง 2 4 2 8 4 8 2 2 2 5 แล้วก็ 2 1 3 ตัวมี 2 4 8 2 4 5 2 4 3 ฟังอีกครั้ง 2 4 8 2 4 5 2 4 3 เม็ดเดียว 4 2 2 4 นี่คือฮานอย ก็ ขอบนองค์ย่าเลยขอให้ รัฐบาลฮานอยเราวันนี้ 3 ตัว ลูกจะนำผลไม้ตอนนี้ลูกติดผลไม้ 9 อย่าง 1 ชุด ดอกกุหลาบ 99 ดอก 1 ชุด ทั้งปู่องค์ดำปู่เวทนะครับ แล้วก็ย่าเพิ่งมาก็ขอบนเลย ถ้าวันนี้สมดังมุ่งมั่งปรารถนา อาจารย์ก็จะนำผลไม้ 9 อย่าง 1 ชุด ดอกกุหลาบ 99 ดอก 1 ชุด ถวายปู่องค์ดำย่ามณีจันทร์แล้วก็ปู่เวทนะขอให้ปู่เมตตา 3 ตัวเราด้วยลาวพัฒนาวันนี้เด่น 8 ฟัน 8 รูด 8 วิ่ง 8 8 9 8 5 5 9 8 4 8 1 8 6 ฟังอีกครั้ง 8 9 8 5 5 9 8 4 8 1 แล้วก็ 8 6 3 ตัวมี 8 9 5 8 6 5 8 9 4 ฟังอีกครั้ง 8 9 5 8 6 5 8 9 4 เม็ดเดียว 8 9 9 8 8 9 กับ 86 ตัวเดียวกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเรา จะได้ไปแก้บนองค์ย่าตอนนี้นั่งอยู่ข้างบ้านครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านก็ชิวๆนะครับ ชิวๆอ้วนทำอะไรคะ เนี่ยข้างหลังก็เป็นน้ำตกครับสวยงาม สวยงามไหมร่มเย็นครับบ้านอาจารย์นอตตี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับ ไปแล้วอาจารย์ขอนอนเวรก่อนบ๊ายบายเฮงๆรวยๆแล้วไปแก้บนปู่ย่าด้วยกันใครยังมาไหว้ปู่ย่าก็มานะครับสวัสดีครับ